ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างหรือว่าทางเพจ Facebook ยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้ พาเจ้าตู้แอร์ออกมา วิ่งเล่นครับรีวิวครับมารีวิวข้างนอกครับ ครับทุ่งนาครับเขียวขจีครับ สิ้นเดือนนี้ปลายเดือนหน้าได้เจอกันแน่นอนครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวสุปกรณ์ครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่ายิ้มมิล่ะอย่ายิ้มเมื่อนางผู้สาวเห็นผู้บ่าว <laughs> นี่ครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทางช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม พามารีวิวคร่าวๆครับผมตรงนี้ยังเป็นงานดิบอยู่ครับ ยังไม่ไปถึงไหนครับเพราะยังไม่มีเวลาครับผมนี่ครับ โครงสร้างก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ติดตามครับผม นี่ครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใด สนใจอยากจะดูครับผมงานตู้แอร์ก็ ยังไม่ฝีมือเท่าไหร่ครับผม ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะครับผมยังต้องผ่านขั้นตอนอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินระบบแอร์ครับผม นี่ครับชุดยึด นี่ครับ ด้านล่างก็ประมาณนี้ครับยึด ยึดตรงนี้ครับ จุดแรกที่ต้องเน้นครับผมนี่ครับจุดแรกที่ต้องเน้นครับผม จุดต่อมาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับผม แล้วก็ด้านท้ายครับผม ด้านท้ายก็จะยึดใส่กับขาหลังคาเดิมครับ โดยใช้ น็อตเบอร์สิบเจ็ดห้อยครับผมด้านด้านหลังครับผมนี่ครับตัดลงประมาณ ประมาณสองเซนครับ ตัดลงประมาณสองเซนครับนี่ครับผมจะตัดครับ ผมว่ามันตัดแล้วมันสวยครับ ส่วนบางเจ้าเขาก็ไม่ตัดครับแต่ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบครับผม เพราะว่าความชอบแต่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับผมชอบแบบนี้ครับตัดเลยครับรถตัวเองครับ ซื้อมาแล้วครับอย่าไปคิดอะไรมากมายครับซื้อมาแล้วเสียตังค์แล้วครับผม งวดก็หมดแล้วครับ ทำอะไรก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับจุดยึด น็อตเบอร์สิบเจ็ดสี่ตัวครับห้อยด้านหลังครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผม ทุกอย่างเหมือนกันครับ ซ้ายขวาจุดยึดเหมือนกันครับนี่ครับด้านล่าง แล้วก็จะเพิ่มเติมตรงนี้ครับขายึดเดิมครับนี่ครับ เดิมทีก็จะเป็นขากระจกครับตัวนี้ก็จะเป็น เชื่อมใส่ตรงนี้ยึดเลยครับเพิ่มความแข็งครับ ยังเหลือเก็บรายละเอียดอีกเยอะครับผม ตู้แอร์ของเราก็ได้ออกมายนโฉมครับข้างนอกครับผมประมาณนี้ครับผม ไม่มีตังค์ซื้อเขาครับทำเองครับงบก็ จะอยู่ที่ละประมาณสี่หมื่นไปปลายถึงห้าหมื่นครับ ประมาณนี้ครับ ยังมาท่านเลี้ยวดีป่ะไหนนะครับเดี๋ยวออก นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผม ชุดแผง พัดลมแอร์ก็ประมาณนี้ครับเป็นแบบเปิดปิดได้ครับผม นี่ครับใส่บาน บานพับ เปิดปิดได้ครับนี่ครับเวลาเราเปิดออกมาเป่าแผงพัดลมแอร์ครับ สามารถเปิดปิดได้ครับเปิดแล้วก็ขันน็อต สามตัวครับแล้วก็ กลับออกมาครับ หมวกด้านบนก็สามารถเปิดปิดได้ครับ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ด่านชุดโครงสร้างเราก็ผ่านไปครับตัวนี้ก็จะเป็น ตู้คอมจะอยู่ด้านในครับนี่ครับชุด โครงเครื่องทรงเครื่องเสียงก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเพดานลำโพง ประมาณนี้ครับ ส่วน เฟอร์นิเจอร์ด้านในก็เรามาลุ้นอีกทีครับว่าเราจะทำผ่านไหมครับ ทำไปเรื่อยๆครับผม รถตัวเองครับผมทำไปเรื่อยครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมสวัสดีครับ